วันนี้ 17 กค.สำหรับพระเอกหนุ่มมาดหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่ได้ควงแขนแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ พีมนยาเวชปริวัติเข้าสู่ประตูวิวาห์สุดชื่นมื่น โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้สวมใส่ชุดสูทสีเทาสุดเนียบเข้ากับชุดของวิกกี้ที่เลือกเป็นชุดไทยสีขาวบริสุทธิ์พร้อมใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขจนล้นออกมาซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของคู่บ่าวสาวป้ายแดงรวมไปถึงคนในครอบครัวญาติและเพื่อนๆที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีอีกทั้งยังมาเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้อย่างคับคั่ง ทั้งนี้พื้นที่ในงานนั้นถูกเนรมิตให้คล้ายกับสวนหลังบ้านตามที่เวียร์ วิกกี้ต้องการเพราะอยากให้คนที่มาร่วมงานรู้สึกประทับใจอบอุ่นและสบายใจเหมือนได้มาพักผ่อน ล่าสุดเวียร์และวิกกี้ที่บอกเล่าจุดเริ่มต้นของความรักให้ได้ฟังกัน เวียร์กับวิกกี้ได้เจอกันที่ใต้น้ำเมื่อ 4-5 ปีก่อนเพราะวิกกี้มาช่วยเป็นสตันเพราะเขาเป็นนักดำน้ำในละครเรื่องสัมปทานหัวใจซึ่งตอนนั้นเวียร์ยังไม่อินเรื่องดำน้ำแค่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปละครก็ไม่ต้องถ่ายแล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายไม่ได้เจอกันเลย ย้อนกลับไปจนวันที่ได้มาเจอกันอีกเวียร์กลับมาจากถ่ายหนังที่ต่างประเทศนึกถึงเพราะถ่ายดำน้ำมาก็ชวนเพื่อนๆที่เรียนดำน้ำด้วยกันก็เลยโทรหาเผื่อเขาจะพาเราดำน้ำได้ก็เลยได้ติดต่อเขาไปอีกครั้งหนึ่งถามว่าเชิงจีบไหมคือณตอนนั้นโสดแล้วไงแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะ ซึ่งงานนี้ก็ได้มีชาวโซเชียลหลายคนต่างตั้งข้อสงสัยเจอกันนานแล้วแล้วเบลล่าไปอยู่ที่ไหนงานนี้ชาวโซเชียลต่างไม่เข้าใจในสิ่งที่เวียพูดกันในวันนี้